สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเซลล์แคทเสียงอีสานเสียงมวลมวลคนนี้เลยนะคะกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนอีกครั้งหนึ่งอยังเป็นทางการเนาะจ้ะเนาะ มื่อนี้นะคะมาเอาใจคนหากรถกระบะหรือว่ากำลังมองหารถกระบะไว้ใส่งานนะคะรถกระบะสี่ประตูคันนี้นะคะ อ่าเป็น ISUZU D-Max หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ Stealth งามๆแบบนี้เลย เป็นรถปี สิบแปดเนาะค่ะลูกค้าเนาะราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า มาเมืองเลยนะคะด้านหน้านะคะ ด้านหน้ากะหลอดไฟสวยๆเงาเงางามๆแบบนี้เลยไฟโปรเจคเตอร์นะคะลูกค้า มาเมืองค่ะมีไฟตัดหมอกมาเป็นที่เรียบร้อยนี่ค่ะ อ่ากระจังหน้าโครเมียมแท้จากโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะบ่หักบ่งอเด้อ นี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยเดิมแท้จากโรงงานนะคะเมืองค่ะไฟตัดหมอก สวยๆ อ่าตัวหลอดไฟ กับเป็นโปรเจคเตอร์เงาเงางามๆแบบนี้นะคะบ่มีขาบเหลืองเด้อค่ะเด้อ นี่สีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ใครกำลังมองหานะคะสวยๆแบบนี้เลย อ่ะได้เป็นล้อเดิมๆสวยๆนะคะ อ่า มือค่ะ แม็ก เท่ๆแล้วล้อแบบนี้เลยนะคะลูกค้าได้เป็น แม็กขอบสิบเจ็ดนะคะเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดเนาะได้เป็นยางปีสิบแปดนะคะยางแน่นๆหนาๆแบบนี้เลยสามารถใช้งานได้ อีกดนนะคะ ซุ้มล้อนะคะลูกค้ากับบ่มีการแก้การไขหัวน็อตเนี่ยบ่มีการแก้การไข ซุ้มล้อเดิมแท้จากโรงงานเด้อจ้ะ อ่ามาเมืองข้างเทิงนะคะ ข้างเทิงเนาะนี่เป็นกระจกสวยๆแบบนี้เลยมีไฟเลี้ยวไฟข้างติดอยู่กระจกนะคะเงาเงางามๆนี่ เมืองแนวเหยียบ บันไดเหยียบขึ้นรถนะจ๊ะเมือง เดิมเดิมเดิมแท้จากโรงงานเด้อค่ะ สวยๆเลย เบ้าจับประตูนะคะก็เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเด้อค่ะเด้อ อ่ามาเมืองด้านในนะคะลูกค้าเนาะเมืองด้านใน อ่าเบาะสวยๆแบบนี้เลย ก็สิมีค่ะเปื้อนในนิดนึงนะคะอันนี้บ่ต้องห่วงนะคะรายละเอียดเดี๋ยวเก็บให้นะจ๊ะ กระเบาะเดิมนะคะสภาพเดิมๆบ่มีคราบเหลืองเด้อค่ะบ่มีคราบเหลืองบ่ขาดเด้อ บ่บอบช้ำนะคะลูกค้าเนาะ เบาะก็สวยๆแบบนี้เลย เบิ่งค่ะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเด้อค่ะ สวยๆ พวงมาลัยบ่ขาดนะจ๊ะ พวงมาลัยบ่ขาดเด้อ ขออนุญาตสักครู่นะจ๊ะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งเลขไมล์นะคะลูกค้า รถเจ้า Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Stealth คันนี้นะคะ เบิ่งเลย เลขไมล์อยู่ที่ แป๊บหนึ่งนะคะ เห็นบ่เจ็ดหมื่นเก้าหนึ่งค่ะ ลูกค้าเนาะเจ็ดหมื่นไมล์หน่อยๆนะคะ ได้เป็นรถปีสิบแปดเด้อ เป็นหยังมันคือบ่โฟกัสบ่ทำงานนำเซลล์อีกแล้วเด้นี่ นิสัยบ่ดีเลย ต่อไปนะคะกะมึง ต้องขออภัยนะคะพอดีกล่องบ่โฟกัสเนาะขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่ แต่ว่ามึงหน้าเรือนไมล์อิหยังก็สวยนะคอนโซลนะคะ คอนโซลรถข้างบนนะคะ อันนี้ก็เปิดใส่ของได้ คอนโซลสวยๆเดิมๆบ่มีคราบบ่เป็นรอยนะคะบ่บอบช้ำนะคะ คอนโซลกลางก็เป็นหน้าจอแบบนี้เลย สวยๆเดิมๆนะคะ อ่า นี่ค่ะ ได้เป็นแอร์บิดนี่จะเป็นแอร์บิดนะคะ มาเมืองหัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ manual เด้อ เป็นเกียร์ manual อ่าได้เกียร์หก speed นะคะ ได้เกียร์หก speed เดิมๆแบบนี้เลย จะมีหยังกล่องคือบ่โฟกัสนำเซลล์อันนี้เนาะ โอ้ยเนาะ เมื่อยเมื่อย <laughs> ต้องขออภัยหลายๆเด้อค่ะ แต่ว่าหัวเกียร์เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ได้เป็นเกียร์ manual หก speed เด้อค่ะลูกค้าเนาะมื้อนี้โทรศัพท์บ่เฮ็ดงานนำเซลล์บ่เนาะ ไปค่ะเฮากลับมาเมืองโครงสร้างเนาะค่ะของประตูเนาะค่ะ อ่ะโครงสร้างนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเด้อจ้ะเบิ่งเลย อ่าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นเนาะค่ะ โครงสร้างเดิมทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานเลย มาเมืองด้านหลังกันนะคะ อ่าเบาะเมืองค่ะเบาะนะคะบ่ขาดบ่บอบช้ำนะจ๊ะลูกค้าเนาะบ่ขาดบ่บอบช้ำสวยๆแบบนี้เลย อาจจะมีรอยอันใส่งานแน่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดให้เนาะค่ะ อ่า เก็บรายละเอียดให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าโครงสร้างรถนะคะ หัวน็อตก็บ่มีการแกะการไข หัวน็อตก็บ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกอย่างโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะก็จะเป็นผนังประตูนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ก็จะมีรอยใส่งานในนิดนึงนะคะ อันนี้ก็บ่ บ่มีปัญหานะคะบ่มีปัญหาในการใช้งานหรือการเดินทางนะจ๊ะลูกค้าเนาะเมืองค่ะ มุมกว้างๆเนาะเมืองเลยค่ะ เจ้า Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ Stealth คันนี้เนาะราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะรถปี สิบแปด ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นกว่า เจ็ดหมื่นกว่านึงค่ะเนาะ ไม่กันน้อยๆเมืองค่ะพอมาเมือง รอกันเลยนี่ค่ะ ได้เป็นแม็กเท่ๆแบบนี้เลยนะจ๊ะลูกค้าเนาะอย่างแน่นๆหนาๆแบบนี้อาจสิมีฮอยการใช้งานในนิดนึงอันนี้บ่ต้องห่วงนะคะบ่มีปัญหา บ่มีปัญหาเลยในการขับขี่หรือว่าหยังเนาะค่ะหัวน็อตบ่แกะบ่ไข เดี๋ยวรายละเอียด เซลล์แคทเก็บให้เลยบ่ต้องห่วงนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายเมืองค่ะ เงาเงางามงามบ่แตกหักบ่มีคราบเหลืองโลโก้เดิมแท้นะคะ เป็นโลโก้โครเมียมแท้จากโรงงานนะคะกันชนหลังบันไดขึ้นหลังรถเนี่ย สวยๆแบบนี้เลยเมืองค่ะ โลโก้โครเมียมแท้จากโรงงานไฟพัง ไฟข้างนี้นะคะกะบ่มีคราบเหลืองบ่แตกหักเนาะจ้ะ นี่กล้องถอยหลังได้เนี่ย มีกล้องถอยหลังพร้อมเป็นโครเมียมแท้จากโรงงาน เมืองและค่ะหลังกระบะ อาจจะเปื้อนฝุ่นแน่นิดนึงเด้อค่ะ อันนี้ก็บ่มีปัญหาเนาะก่อน ลูกค้ารับรถเดี๋ยวแคทเก็บรายละเอียดให้เองนะจ๊ะ นี่ เพราะว่าฝนตกฝุ่นมันเกาะอหย่างแน่นี่ก็บ่มีปัญหาเดี๋ยว เซลจัดให้เซลแคทจัดให้แน่นอน เมืองค่ะหัวน็อตนะคะก็บ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ เมืองเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากออกรถออกล่าไปใส่งานนะคะ โทรมาหาเซลแคทเลยนะคะที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้านะจ๊ะเมืองค่ะรถสวยๆแบบนี้นะคะแคทก็บ่อยากให้ลูกค้าพลาดเนาะค่ะเนี่ยก็เปิดอกเปิดใจเข้ามาเมืองรถได้ที่ ร้านสนุกค้าลมเก่านะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่านะคะฝั่งพุ่นจะเป็นบิ๊กซีลมเก่าเนาะ เมืองค่ะ สีเดิมแท้จากโรงงานเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะแม็กกะเท่ๆหล่อๆ เมืองหัวน็อตก็บ่มีการแกะการไขของซุ้มล้อเนี่ยค่ะ นี่ หัวน็อตเดิมๆเด้อมาเมืองฟังพี่นะคะลูกค้าเนาะ อ่ะฟังพี่ เมือง ผนังประตู สวยๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะของสั่งเดิมแท้จากโรงงานทุกอย่างเดิมๆนะคะบ่ว่าจะเป็นการมากการหยังของเนี่ยประตูเนี่ย ตัวหนังสือนี่ก็เดิมแท้อันมาเมือง หัวน็อตแม่ค่ะลูกค้าเนาะมาเมืองในหลืบในซอกกันเลยก็บ่มีการแกะการไขนะคะรถเกรด A คุณภาพเกรด A นะคะร้านเฮามีแต่รถเกรด A รถเกรดดีๆเลยหัวน็อตบ่มีการแกะการไขเด้อจ้ะ เซลล์รับประกันเลยรับประกันนะคะว่ารถคุณภาพเกรด A แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ถ้าบ่เชื่อใจนะคะก็พาช่างพาหยังมาเมืองได้เด้อค่ะเมืองรถเมืองห้องเครื่องเดิมบ่อิหยังเดิมบ่เนาะเมืองค่ะทุกอย่างเดิมๆแท้จากโรงงานแท้อีหลีค่ะ เลยคอนโซลทุกอย่าง อันนี้ใส่เอกสารได้ ก็สิมีแนวเสียบอันแนวเสียบหยังอันนี้อ๋อแนวเสียบเพิ่นนั่นมีติดไว้ให้เนาะจ้ะ อันนี้ก็บ่ต้องห่วงเนาะค่ะ ไป อันนี้ก็มีเล่มรถเล่มหยังเนาะค่ะมึงลูกค้าเนาะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะเบาะก็งามๆเดิมๆนะคะแต่ว่าอาจจะมีรอยการใช้งานในนิดนึงอันนี้บ่ต้องห่วงเด้อจ้ะเดี๋ยวแคทเก็บรายละเอียดให้มาเมืองค่ะแนวบังแดดเดิมแท้เลย มีกระจกพร้อมเด้อค่ะ ออกรถไปให้อัน ผู้สาว หรือว่าคุณแม่บ้านเนาะค่ะส่องกระจกได้เด้อเนี่ยค่ะ อันนี้ก็สามารถเปิด ได้ ไฟเปิดได้เมืองค่ะเออทุกอย่างสวยๆเดิมๆเลยนะคะผู้ใดกำลังมองหารถไว้ใส่งานนะคะ มองหารถไว้ใส่งานนะคะแคทก็แนะนำเลยนะจ๊ะเป็น เจ้าตัวนี้เลย นี่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z นะ Stealth คันนี้หล่อแฮงครับผมพ่อแม่พี่น้องเนาะหน้าเราหล่อเท่ๆแบบนี้เลยมึงค่ะ จังไดเนาะก็ฝากเด้อเจ้าตัวนี้ก็เลยนะคะ เจ้า Isuzu นี่ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะต่อไป แคทกสิพามาเมืองของเครื่องเลยไปเลยจ้า จ้าพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเมืองของเครื่องเด้อก่อนสิเมืองของเครื่องนะคะก็สิให้เมืองกันมุมกว้างๆก่อนเนาะค่ะว่าพอเปิดฝากระโปรงแล้วเท่บ่ <laughs> มาอ่ามาจากสิพามาเมืองของเครื่องเด้อบัดนี้เด้อเจ้า Isuzu หนึ่งจุดเก้า Z เนาะค่ะว่าของเครื่องเดิมบ่สวยบ่นะคะมาเมืองค่ะ ฝาครอบเครื่องเดิมๆเลยเงาเงางามๆสีดำจังสีเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเมืองค่ะของเครื่องนะคะ ของเครื่องเดิมๆนะคะแห้งๆนะคะบ่มีคราบน้ำมันเด้อจ้ะลูกค้าเนาะบ่มีคราบน้ำมันนะคะ ทุกอย่างนะคะการมาการยั้งกระเดิมแท้จากโรงงานเด้อค่ะลูกค้าเนาะ เมืองเลย จุดมาทุกอย่างนะคะการมากเดิมแท้จากโรงงานเลย สวยๆของเครื่องเดิมแท้เลยนะคะมึง เนี่ยค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ อาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็บ่ต้องห่วงเดี๋ยวเก็บรายละเอียดเองนะคะ เดี๋ยวเซลล์จัดการให้ มีตรงเพจนะคะ เพจเดิม เหมือนค่ะ บ่คานบ่หักบ่งอบ่คดเด้อจ้ะลูกค้าเด้อ เมืองค่ะหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตเดิมๆแท้จากโรงงาน ฝากระโปรงนะคะเดิมๆแท้จากโรงงานเลย อาจจะมีรอยเปื้อนแหน่นิดนึงนะคะก็บ่เป็นปัญหาในการใช้งานเด้อค่ะเด้อ เบิ่งค่ะทุกอย่างเดิมๆนะคะ แผ่นกันความร้อนกะแบบนี้เลยบ่ขาดนะจ๊ะลูกค้าเนาะบ่มีขาดแน่นอน มีแผ่นกันความร้อนอิหยังทุกอย่าง สวยๆแบบนี้นะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ Stealth คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนาะ เป็นรถปีสิบแปดเด้อค่ะลูกค้า เป็นรถปีสิบแปดนะคะ อืม ราคาอีกรอบหนึ่งนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ได้รถปีสิบแปดไม่แค่เจ็ดหมื่นกว่าเองนะจ๊ะ ผู้ใดกำลังมองหานะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนก็ฝากไว้ในเด้อค่ะ เจ้า Isuzu คันนี้เนาะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องที่กำลังมองหานะคะ อยากรู้อยากเบิ่งรถตัวจริง อยากขับ อยากเบิ่งห้องเครื่อง สามารถติดต่อ ที่เซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้านะจ๊ะ หรือว่ามาหาเซลแคทที่สนุกค้าลมเก่าได้เลยนะคะ อยู่เส้นถนนลมเก่านะคะร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่านะจ๊ะ ถ้าลูกค้า อยากออกรถแต่ว่าอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่อีสาน อันนี้บ่มีปัญหาเด้อค่ะ ทางเฮามีไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสาร ให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้าน หรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่เถียงไร่เถียงนากะไปเซ็นเอกสารฮอดเถียงไร่เถียงนาพู้นล่ะเนาะ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าบ่สะดวกมารับรถเองเนาะ แคทมีรถ สไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านนะจ๊ะ ตอนนี้มีรับจองออนไลน์นะคะ ลูกค้าเนาะก็สามารถจองออนไลน์กันมาได้เลยนะคะ เซลล์ก็สิล็อกรถไว้ให้เลย แต่ว่าเนาะค่ะ แต่ว่าก็สิถามเซลล์เนาะว่าอาชีพใดออกรถได้แน่ เซลล์สิบอกอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ว่าสามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าเนาะขอให้ลูกค้ามีรายได้อาชีพที่ชัดเจนเนาะ รายได้อาชีพที่ชัดเจนทุกอย่างชัดเจนนะคะก็ออกรถได้เลยนะคะ เอกสารบ่ยุ่งยากอนุมัติไวทันใจเลย จั่งใดนะคะมื้อนี้เนาะเซลแคทก็มาให้รายละเอียดกับพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งรถอีซูซุงามๆจั่งซี้ก็ฝากไว้ในเด้อจ้า ฝากไว้ในเด้อ Isuzu D-Max นี่เนาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะก็ฝากโทรเข้ามาจองกันเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะจ๊ะจังไดเนาะแคทก็ฝากติดตามในเด้อจ้ะอย่าลืมติดตามช่องเซลแคทเสียงอีสานคนนี้เด้อจ้ะเด้อ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่เด้อมื้อนี้นะคะ ถ้าเซลแคทให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของเซลแคทเนาะก็ต้องขออภัยนะตรงนี้เลยนะคะ จังไดมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย